อันนี้ผมก็เอามา ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน ผมก็ลอง จะลองทดสอบไฟดู ว่าไฟ ใช้ได้โอเคไหมนะผม แผงค่อนข้างที่ว่าจะจะใหญ่เลย <laughs> ผมทีแรกผมจะลองตั้งนะ ผมว่ามาตั้งนี่คือมันสูงเลยนะ เนี่ยก็ว่าจะนอนแล้วคือพื้นที่ไม่ค่อยโอเคก็เลย ลองเอาเอียงดู นู่นดูตัวนั่งร้าน ดูนะผม อันนี้แค่แนวนอนนะ สูงเกือบนั่งร้านอ่ะ ถือว่าแผ่นใหญ่นะผมนี่แผ่นแผ่นใหญ่แผ่นใหญ่ อันนี้ผมสั่งมานี่คือเป็นแผ่นที่สอง ถือว่าใช้ ใช้ได้ ถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่เสียหาย ผมลองปลดแผงด้านบน แล้วผมก็มาต่อกับ แผงนี้แผงเดียว ตอนที่ผมลองต่อทีแรกนี่ผมวัดไฟได้ประมาณ สี่สิบห้า โวลต์เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูที่ชุด control อีกทีหนึ่งว่า โวลต์ลอยมาเท่าไหร่ มา อันนี้ก็มาดูกันที่ตัว ครับผมตัวระบบนี่เลยนะครับ ตัวนี้นะที่ผมต่อเข้า charger เนี่ย <laughs> ทีแรกผมว่าผมจะวัดโวลต์ลอย แต่ถ้าวัดโวลต์ลอยคือผมต้องแกะชุดนี้ออกมาอีก ที่ผมลองวัดด้านนอกนะ ที่ว่ายังไม่ได้ต่อเป็นโวลต์แบบลอยๆเลย ผมวัดได้ประมาณ สี่สิบห้า โวลต์ครับผม เจ้าตัวแผงตัวนี้นะ สี่สิบห้า โวลต์ แต่พอมานะครับผมนี่ เข้า charger นะครับผมประมาณนี้ สามสิบแปด สามสิบเก้า โวลต์ แต่ถ้าโวลต์ลอยที่ผมลองวัดเลยนะ จะได้อยู่ประมาณ สี่สิบห้า โวลต์ อันนี้คือมันไม่ค่อยมีแดดนะ ไม่ค่อยมีแดดนะผมนี่ เหมือนวันนี้ไม่ค่อยมีแดด อันนี้คือผมลองถอดอยู่แค่แผงเดียวเลยนะ วันนี้ก็สภาพอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะผมก็ยังได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าวัตต์ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิดๆนะผม นี่นะผม ส่วนกระแสที่ชาร์จลงแบตก็นะครับนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่านี่นะฮะส่วนกระแสที่ชาร์จลงแบตก็ประมาณหกแอมป์นะผมนี่ประมาณหกแอมป์ ถือว่าอ่า หกแอมป์อ่าประมาณหกแอมป์ประมาณเนี้ย ซึ่งผมคิดว่ามันก็โอเคอยู่นะ นะครับสำหรับในช่วงที่ไม่มีแดดนะไม่มีแดดแล้ว ได้ขนาดนี้ที่แดดแรงๆเดี๋ยวไว้ผมจะมาลองให้ดูอีกว่าจะได้เท่าไหร่แต่ผม แต่คือว่าผมจะขนานแผงกันแล้วนะครับไว้ช่วงเย็นๆเนี่ยคือผมจะ ขนานแผงละผมจะขึ้นไปทำบนหลังคานะครับช่วงนี้มันร้อนนะครับผมก็เลยก็ยังไม่ได้ทำก็เลยมา เอาแผงมานะผมผมเพิ่งจะได้รับแผงเลยผมก็เลยมาทดสอบนะผมทดสอบแผงดูเลย ว่าแผง แรงดันนะผมกระแสที่ได้โอเคไหมถือว่าโวลต์ลอยก็ถือว่าโอเคนะ ผมสั่งมา นี่ผมได้มาในราคาช่วงโปรนะประมาณ ช่วงโปรนะผมช่วงสิ้นเดือนเนี่ยเขาจัดโปรที่ผมสั่งนี่คือจัดโปรนะแล้วก็ ผมได้ในส่วนของส่วนลดของร้านค้าด้วยอันนี้คือผมสั่งมาใน Lazada ผมได้มาอยู่ประมาณ สี่พันสามร้อย นะครับผมตัวแผงตัวนี้ นะครับอันนี้ผมก็เอามาใช้กับระบบ โซล่าเซลล์ เล็กๆของผมนะครับผมนี่ ที่ผมใช้ก็แค่นี้แหละนะครับที่ผมใช้นะ ใช้ไฟบ้านนะผมนี่ใช้ไฟบ้านใช้ตัว เอ ที เอส ในการสลับไฟนะผม สลับไฟอันนี้ก็ใช้ในส่วนของไฟของแบตอยู่คือทุกอย่างนี่คือผมตั้งไว้หมดแล้ว ถ้าในส่วนของแบตเตอรี่หมดนะครับแบตเตอรี่หมดจะมีการ สลับไฟเองนะผมผมใส่เป็นตัวสวิตช์อ่าตัว Solid State Relay เอาไว้ในนี้นะผม เป็นตัวเหมือนถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือเหมือนสวิตช์ไฟฟ้าอ่าสวิตช์ไฟฟ้าประมาณนี้ ผมก็ใส่เอาไว้ด้านในแล้วก็คือแบตอ่อนแบตอะไรก็คือเราไม่ต้องทำอะไรแล้ว นะครับผมเจ้าตัวนี้นะผม ตัว ระบบนี้คือผมทำไว้ไอ้นี่หมดแล้วถ้าเหมือนว่าแบตอ่อนผมจะตั้งให้ตัดไว้ประมาณยี่สิบสี่โวลต์นะครับผมถ้าว่าต่ำแบตถึงยี่สิบสี่โวลต์นี่คือตัดการทำงานเลยตัดการทำงานปุ๊บตัว เอ ที เอส นี่คือสลับไปใช้ไฟบ้านนะครับ จะสลับเองเลยผมก็ทำไว้จะถามว่า มันไอ้นี่ไหมผม คือก่อนหน้านี้ผมใช้แค่แผงเดียวไงมันก็อาจจะได้ไฟไม่ไม่ค่อยเยอะแต่อันเนี้ยผมจะ เอามาเพิ่มอีกหนึ่งแผงนี่นะผม ก็รอ ดูไปเรื่อยๆแต่ผมก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะกลางวันนี่คือผมใช้ได้แน่ๆเลยกลางคืนอาจจะไม่ข้ามคืนนะแต่ว่าผมเอามาลดไฟช่วงกลางวันนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม อันนี้ก็แดดไม่มีก็ได้อยู่นะครับผมนี่ มันไม่ค่อยมีแดดนะ ได้อยู่ร้อย สามสิบนี่ผมร้อยสามสิบ สามสิบวัตต์อ่าประมาณเนี้ยอ่า ส่วนกระแสชาร์จลงแบตก็ห้าแอมป์อ่าห้าแอมป์ อ่าประมาณนี้นะผมห้าแอมป์ถือว่าก็โอเคนะถ้าถ้าแดดแรงๆผมคิดว่ามันก็น่าจะดีกว่านี้อยู่ มาอนุกรมกันแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวไว้ผมจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะผมว่า ได้กระแสการชาร์จไฟโอเคแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไว้ผมมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะผม